เอ่อต่อมาครับต่อมาเรามาดูในส่วนของการ์ดพลังจิตกันบ้างนะครับ การ์ดพลังจิตก็ มีไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับ หลายๆใบก็ดูน่าสนใจนะครับ มีทั้ง deck ใหม่ แล้วก็มีทั้งการ์ดที่สามารถแบบเอาไปใช้กับ deck เก่าๆได้ด้วยนะครับ เออซึ่งจะมีการ์ดอะไรบ้างเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ เริ่มต้นกันที่ซองเอ่อดิโอกานะครับ ก็คือ อ่ะ สตาร์ทเลยละกันนะฮะ ก็โทเกปี้นะครับ โทเกปี้พลังชีวิต ห้าสิบ ใช้ หนึ่ง Energy ตี ยี่สิบ อันนี้ไม่ได้มีอะไรสำคัญนะครับ แต่ว่าก็เป็นการ์ดเริ่มต้นที่จะสามารถ Evo ไปต่อนะครับ เป็นโทเกติกแล้วก็โทเกคิสได้นะครับ อย่างโทเกติกเองก็ยังไม่ได้มีอะไรพิเศษนะนะครับ แค่พลังชีวิตเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะน่าสนใจนิดนึง เพราะว่าใช้แค่ หนึ่ง Energy ก็สามารถใช้ Fairy Wind ที่ตี สี่สิบ ได้แล้วนะครับ ก็เลยดูเป็นการ์ดที่อ่ะน่าสนใจขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนที่น่าสนใจเลยคือใบนี้ฮะ โทเกคิส ถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ดที่ดูน่ารักนะครับ แต่ว่าเป็นน่ารักแบบนักกล้าม <laughs> เพราะว่า damage น่าสนใจมากนะครับ โทเกคิสเนี่ยจะมีพลังชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ใช้ สอง Energy ครับ ในการใช้ Overdrive Smash นะครับผมที่จะทำ damage เป็นจำนวน หกสิบ หน่วยในการโจมตีครั้งแรกนะครับ แต่ว่าการสร้างความเสียหายในครั้งต่อไปเนี่ย Overdrive Smash เนี่ยจะมี damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ไปอีกเป็นจำนวน หกสิบ หน่วยด้วยกัน นั่นหมายความว่าโจมตีครั้งแรกเนี่ย หกสิบ โจมตีครั้งต่อไปก็จะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ นี่ยังไม่รวมว่าถ้าเราเอาไปใช้ร่วมกันกับชิโรนะนะครับ damage ก็จะทวีคูณขึ้นไปอีก ห้าสิบ หน่วยนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งก็เก็บการ์ดเกือบจะทั้งหมดนะครับในเกมได้แล้วก็ดูเป็นการ์ดที่ค่อนข้างอันตรายพอสมควรเลย อาจจะติดอยู่นิดเดียวตรงที่น้องเป็นการ์ด Pokemon สาม straight นะครับ แล้วก็มีพลังชีวิตที่ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้า ถ้าต้องเอาไปใช้ช่วงกลางถึง late game เพราะน้องเป็นการ์ด Pokemon สาม straight เนาะ ก็ถ้าไม่ได้ one ถ้าไม่ได้ one hit เขามีความเสี่ยงสูงที่อาจจะโดนสวนและโดน one hit ได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเอาไปตีเกียราดอสอย่างเงี้ย แล้วแบบว่า one hit เกียราดอสไม่ได้อะ ก็แน่นอนครับ โดนเกียราดอสสวนตุย ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกโดยรวมก็เอาจริงๆนะยังคงเป็นการ์ดที่น่าสนใจอยู่นะครับ น่าสนใจ น่าจะเป็น deck ใหม่ไปเลยแหละนะครับ เล่นกับชิโรนะนะครับ แต่ว่าจะเอาไปจับคู่กับอะไร เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเอ่อโทเกคิสนะครับ ต่อมานะครับก็คือลาร์ดกับเคอเรียใบใหม่นะครับ ลาร์ดใบนี้จะมีความสามารถคล้ายๆคอยคิงก็คือเติม หนึ่ง Energy แล้วใช้ Teleport นะครับ ก็คือพอกดโจมตีไปเนี่ยก็จะเป็นการย้ายตัวเองกลับไปที่ bench นะครับ แล้วก็เอาการ์ดที่อยู่บน bench เนี่ยขึ้น Active Zone นะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ใบนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ก็ถ้าเทียบกับเคอเรียใบเก่าเนี่ย ใบเก่าจะใช้ Energy มากขึ้นแต่ตีแรงกว่า แต่การ์ดใบนี้จะใช้ Energy แค่ หนึ่ง ตีเบากว่านะครับ แล้วก็ใช้ค่า retreat หนึ่งนะครับ ก็คือแบบว่าโจมตีได้ง่ายขึ้นแต่เบาลงประมาณนั้นแหละ เออเอ่อต่อมาครับต่อมา อันนี้นะครับดัสกูไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะนะครับ พลังชีวิต หกสิบ นะครับ แล้วก็ใช้ หนึ่ง Energy ครับ Will O Wisp นะครับ สร้างความเสียหาย ยี่สิบ คราวนี้พอเราทำการ Evo นะครับ เป็น stage หนึ่งนะครับ หรือว่าร่าง สอง เนี่ย พลังชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ใช้ Energy แบบก้าวกระโดดเลยนะฮะ คือเอ่อร่างหนึ่งเนี่ยใช้ หนึ่ง Energy แต่ร่าง สอง ใช้ สาม Energy นะครับ ก็จะใช้เป็น Psy Punch นะครับ ที่จะทำ damage ห้าสิบ นะฮะสำคัญเลยคือร่าง สาม หรือว่า stage สองนะครับ ก็จะใช้เอ่อก็จะมีพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็เอ่อใช้ สาม Energy เท่ากันกับ stage สองนะครับ เพื่อใช้ Devil Soul นะครับ ที่จะทำ damage เป็นจำนวน เจ็ดสิบ หน่วยด้วยกันนะครับ แล้วก็มี Ability Shadow Void นะครับ ภายใน turn ของเราอ่ะ เราสามารถที่จะเลือก Pokemon นะครับ หนึ่งตัวนะครับ เพื่อทำการโอนย้าย ถ้าจะอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ ไม่รู้ว่ามีใครแบบเล่นแร็กนาร็อกหรือเปล่านะ ก็คือแบบ ความสามารถคล้ายๆกับพาลาดินน่ะ ที่สามารถแบบ Devotion น่ะ เออ สามารถแบบรับ damage สามารถรับ damage แทนแทนเพื่อนได้อะเออ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ ถ้าสมมุติว่าเรามีมิวทูอยู่บน Active Zone ใช่ไหม แล้วก็อาจจะใช้ Shadow Void อ่ะ กับมิวทูนะครับ คราวนี้พอมิวทูแบบโดน damage ปุ๊บ damage ก็จะโอนย้ายนะครับ มาที่ Pokemon ตัวนี้ ซึ่งถามว่าน่าสนใจไหม ก็น่าสนใจนะ แต่ว่ามันดันเป็น Pokemon สาม stage อะซึ่งมันก็น่าจะเปลืองสล็อตพอสมควรนะ เออ และที่แน่ๆ ถึงแม้ว่าผมจะยกตัวอย่างว่าเอาไปเล่นกับมิวทูอะแต่ทุกคนอย่าลืมว่า deck มิวทูก็คือ <laughs> คือการ์ดมันเยอะอยู่แล้วอะไหนจะไหนจะเซอร์ไนท์ไหนจะมิวทูไหนจะมิว แล้วไหนจะใส่แบบการ์ด item ถือมาอีกอะไรอย่างเงี้ย เออ นะครับ ก็แต่ว่าอาจจะเหมาะกับการเอาไปใช้กับกับ deck อื่นๆ เออ เอาเอาไปใช้กับ deck มิวอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่นะก็อาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับ เออ แต่ที่แน่ๆไม่น่าเหมาะกับ deck มิวทูแน่ๆนะครับ เออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับว่าสามารถเอาไปใช้กับ deck อะไรได้บ้าง แต่ถามว่าในแง่ของความสามารถน่าสนใจไหมน่าสนใจ แต่ที่จะไม่น่าสนใจก็นั่นแหละ มันสาม stage ซึ่งซึ่งการที่มันเป็นการ์ด Pokemon สาม stage อะนั่นหมายความว่า ถ้าเราทำได้ช้ากว่าจะเอามายืนรับ damage ให้ได้ บางทีมันอาจจะไม่ทันเวลาไง เออ แต่ถ้าสมมุติว่าเราทำการ์ดใบนี้ได้ไวอ่ะ แล้วแบบสามารถแบบรับ damage แทนการ์ดบน Active Zone ได้ตั้งแต่แรกๆอ่ะ มันก็คงจะดีไง อ่ะยกตัวอย่างเช่นอ่ะมีคนคอมเมนต์มาว่าอย่างโทเกคิสอย่างเงี้ย โทเกคิสมีเลือดน้อยใช่ไหม มีเลือดร้อยสี่สิบอย่างเงี้ย การที่แบบการ์ดใบนี้มารับ damage ให้อ่ะ มันก็ทำให้โทเกคิสสามารถยืนรับ damage ได้นานขึ้นใช่ไหมล่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมว่าโทเกคิสก็เป็น Pokemon สาม straight อีนี่ก็เป็นสาม straight เอ่อ ต่อไปครับต่อไป ใบนี้เราเห็นตั้งแต่ตั้งแต่แรก ๆ แล้วเนาะนะฮะก็เป็นการ์ดที่มีพลังชีวิต ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ใช้ หนึ่ง Energy ครับ สร้างความเสียหาย สิบ แล้วก็ turn ต่อไปจะลด damage ที่ได้รับลงเป็นจำนวน ยี่สิบ เป็นการ์ดที่สามารถเอามาใช้ยืนรับ damage ช่วงต้นเกมได้ แล้วก็ทำ damage ได้นิดหน่อยนะครับผม ส่วนร่างวิวัฒนาการ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ ก็มีพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ สอง Energy ตี หกสิบ เออ อันนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่า damage ก็แรงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าก็จะ จะจะบอกว่าแทงไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเลือดก็หนึ่งร้อยอะ ถ้าช่วงช่วงต้นเกมอะเลือดหนึ่งร้อยไม่น้อยนะ ก็เยอะอยู่นะครับ เออ ก็เยอะอยู่ แล้วก็เอ่อข้อดีของของร่างหนึ่งเนี่ย พอมันลดได้ยี่สิบอะ มันกลายเป็นว่าพวกการ์ด basic ทั้งหลายแหละ ช่วงต้นเกมที่ตีแค่สิบหน่วยหรือว่ายี่สิบหน่วยอะ มันก็จะตีการ์ดใบนี้ไม่เข้าครับ ทำให้มันสามารถยืนได้นานกว่า กว่าเดิม แต่ถ้าไปเจอพวกแบบเอ่อพวกตีสามสิบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย damage ก็จะมันก็ยังไม่เจ็บมากใช่ไหมล่ะ มันก็ยังแบบลด damage ที่ได้รับลงอะอย่างน้อย ถ้าไปเจอแบบ เจอแบบตัวตัวที่ตีสี่สิบอย่างเงี้ย ก็ลด damage ยี่สิบเหลือยี่สิบแล้วก็อาจจะเติม potion ยัดเลือดเข้าไปอีกนิดนึง เพื่อให้ยืนต่อดีสัก turn สอง turn ก็ยังดีใช่ไหมล่ะ เออ นะฮะ ประมาณนั้น จริงๆผมว่าถ้าจะยืนแท้งเอาแค่นี้พอ แต่ถ้าแบบว่ากะว่าเออจะทำ damage ด้วย การใส่ร่างสองมาก็ไม่ได้แย่นะนะครับ เพราะว่า damage ก็ใช้ได้เลย สอง Energy เองนะครับ หกสิบ มีอะไรอีกนะนะครับ ต่อมา ใบนี้นะครับ พลังชีวิตจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ใช้ หนึ่ง Energy ครับ เพื่อใช้ My Boost นะครับ เพื่อสร้างความเสียหายเป็นจำนวน ยี่สิบ หน่วยด้วยกัน หลังจากนั้นนะครับ ก็จะได้รับ หนึ่ง Energy พลังจิตนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใส่ให้กับ m e s p i s หรือว่า a s Self ผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าวะ <laughs> ถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งสองใบนี้คือ อ๋อ นี่ไง สองใบนี้ก็คือใบที่ตามกันมาเลยนะครับ อ่ะ โอเค เอาอย่างนี้ก่อน ใบนี้ใช้ หนึ่ง Energy ตี ยี่สิบ แล้วก็สามารถเติม เอ่อ แล้วก็สามารถเติม Energy พลังจิตให้กับการ์ดอีกสองใบ ก็คือใบนี้หรือว่าใบนี้ได้นะครับผม เออ ซึ่ง เอ่อ เริ่มต้นที่ใบนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ใบนี้นะครับก็จะมีพลังชีวิตอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ โอ้ ใช้ สาม Energy มีหน้าล่ะทำไมถึงต้องให้ใบนี้เติม Energy ให้นะครับ เออ ก็เติม หนึ่ง Energy ก่อนเพื่อให้ใบนี้สามารถเติม Energy ให้ให้กับใบนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็ โหแต่ท่าแรงนะเนี่ย Supreme Blast นะครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งอะไรแรงกว่ามิวทูอีกนะฮะ แต่ตัวบางชิบหายเลย <laughs> ถ้าโดนมิวกอฟนี่คือตายได้ง่ายๆนะครับ เออใช้ สาม Energy ครับ ตี หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ แล้วก็ you can use this attack only if you have อ๋อ แต่ว่าต้องมี ต้องมี สอง ใบนี้อยู่บน bench ด้วย oh my god นะครับ ก็เงื่อนไขเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เออ ต้องมี ต้องมีแบบ สาม พี่น้อง เออ ต้องมี สาม พี่น้องนะครับ อยู่บน bench ด้วย แล้วก็เมื่อโจมตีเสร็จนะครับ ก็จะทำการ dis energy ทั้งหมดนะครับ ออกจากการ์ดใบนี้นะครับ ประมาณนั้นก็เหมือนเป็นการ์ดปิดเกมปะเออ เหมือนเป็นการ์ดปิดเกมอะแบบขึ้นไปตี หกสิบ แล้วก็ปุ้มจบนะฮะ ประมาณนั้น อ่ะ ส่วนอีกหนึ่งใบนะครับ ใบนี้ใช้ หนึ่ง energy ครับ เพื่อใช้เอ่อท่า Psychic Arrow นะครับ พลังชีวิตก็เท่ากันกับอีก สอง ใบที่เหลือเลยก็คือ เจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับ เอ่อ การ์ดใบนี้นะครับ จะทำการสร้างความเสียหายนะครับ ยี่สิบ หน่วยให้กับการ์ด Pokemon ใบไหนก็ได้นะครับ ของศัตรูก็คือสามารถเลือกโจมตีการ์ดบน Active Zone หรือว่าบน bench ใบไหนก็ได้ ใบนี้ ใบนี้อาจจะเอาไว้ใช้แบบเก็บงานอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ปะเออ แต่เอาจริงๆนะ คือคิดไอเดียเล่นๆ ถ้าเราจัด deck ที่มีการ์ดสามใบนี้มา ถามว่ามันน่าสนใจไหม มันก็น่าสนใจนะ เปิดมาก็ใช้ใบนี้ทำการเติม Energy ไปก่อนใช่ปะตีไป ยี่สิบ ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าฝั่งนั้นแบบเหลือเลือดไม่เยอะมากอ่ะ เราก็อาจจะใช้ใบเนี้ยเก็บได้ใช่ไหมใช้ใบเนี้ยเก็บงาน แต่ถ้าสมมุติว่าเล่นไปแบบเริ่มเข้าสู่ช่วงกลางเกมและยังปิดจบอะไรไม่ได้สักที สุดท้ายก็อาจจะต้องใช้ใบนี้นะครับในงานปิดจบ ซึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ damage นี่ก็เก็บการ์ดช่วงกลางเกมได้เกือบทุกใบนะ เออ แต่ว่าถ้าเข้าสู่ช่วง late game ผมว่า deck นี้น่าจะเล่นลำบาก เพราะว่ามีพลังชีวิตน้อยมากๆ คิดว่า คิดว่าเป็น deck ที่จะต้องติด item ถือทุกใบอ่ะ เออ ผมว่าต้องติด item ถือทุกใบเลย ถ้าจะเล่น deck พวกนี้นะฮะ แล้วก็เอ่อไม่แน่ใจว่ามีการ์ด support หรือการ์ดเทรนเนอร์อะไรที่มา support deck นี้ไหม เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าไอเดียน่าสนใจนะ สรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือการ์ดใบนี้เติม Energy ให้กับ สอง ใบที่เหลือไปพร้อมๆกับกับการทำ damage นะครับ ใบนี้ทำ damage หนักๆไปเลย แต่ว่าทำ damage เสร็จก็จะต้อง dis energy ออก แล้วก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือต้องมีการ์ดสองใบเนี่ยอยู่บน bench ด้วยนะครับ ก็คือใบนี้กับใบนี้นะครับ ส่วนการ์ดใบนี้นะครับก็ทำ damage ให้กับการ์ด Pokemon ใบไหนก็ได้นะครับ ที่อยู่บนบอร์ดของศัตรูแต่ว่าทำแค่ ยี่สิบ damage นะครับ ประมาณนั้น
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่น Card Game ที ซี จี ไทยแลนด์ ดอท คอม เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้ทุกคนสามารถเข้ามาซื้อขายประมูลการ์ดได้ตามต้องการ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นทั่วไป นักสะสม เจ้าของร้าน พ่อค้าแม่ค้า หรือแค่คนที่ชอบเปิดซองเล่นสนุกๆไปวันๆ ก็สามารถเอาการ์ดสุดเจ๋งมาลงขายได้ พิเศษเลย หากเข้าไปซื้อการ์ดที่ ที ซี จี ไทยแลนด์ ดอท คอม ตอนนี้ อย่าลืมที่จะส่งหมายเลขคำสั่งซื้อ พร้อมโค้ดที่โชว์อยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ ไปที่ ไลน์ แอท ที ซี จี Thailand ก็จะได้รับ cashback คืนได้สูงสุดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเค อันนี้เป็นการ์ดพลังจิตทั้งหมดนะครับ ในซองในซองเดลกานะครับ ทีนี้เรามาดูเพาเกียร์กันบ้างนะครับ เพาเกียก็จะมีการ์ดที่ดีอัลกาไม่มีอยู่นะครับ โอ้หลายใบเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะโอเคครับ ใบแรก ใบนี้ทำ dam เอ่อมีพลังชีวิต หกสิบ ครับ แล้วก็ใช้ หนึ่ง Energy ทำ damage ยี่สิบ Evo ไปเป็นใบใหม่นะครับ นั่นก็คืออ๋อเป็น อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับผมเอ่อมีพลังชีวิต หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ใช้ สอง Energy ครับ ใช้ สอง Energy เพื่อเอ่อใช้ Move Magical นะครับ Delusion นะครับทำ damage เป็นจำนวน เจ็ดสิบ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด Confuse นะครับ หรือว่าสถานะสับสนนั่นเอง ถามว่าน่าสนใจไหม น่าสนใจนะ เพราะว่าอันดับแรกเลยคือใช้แค่ สอง Energy นะครับ ใช้แค่ สอง Energy แล้วตี เจ็ดสิบ จริงๆ ถ้าเทียบกับสตาร์มี่ที่ตี เก้าสิบ อ่ะ มันก็อาจจะไม่ได้ work เท่า แต่ทุกคนอย่าลืมนะว่า พอทำให้ศัตรูติดสับสนน่ะ เขาอาจจะไม่กล้าตีก็ได้นะ เขาอาจจะรีเขาอาจจะเปลี่ยนเป็น retreat กลับก็ได้ใช่ไหมล่ะ หรือว่าเขาอาจจะเสี่ยงเลือกเสี่ยงไม่ตีเลยก็ได้อะไรเงี้ย อ่ะนึกง่ายๆ turn เนี้ยเราตีไปก่อน เจ็ดสิบ แล้ว turn ต่อไปสมมติว่าเขาตีแล้วเขาออกก้อย ซึ่งยังไงก็ยังไงก็ตามใน turn ต่อมาเราใช้ใบเนี้ยตี เจ็ดสิบ อ่ะ นั่นนั่นเท่ากับว่าในช่วงระยะเวลาสอง turn อ่ะก็เก็บการ์ดได้เกือบทุกใบแล้วเหมือนกันนะ เออคิดว่าฝั่งฝั่งนั้นจะมีเลือดเท่าไหร่ แล้วอย่าลืมว่านี่เป็นการ์ด Pokemon สอง stage และใช้แค่สอง Energy ทำไมมันจะไม่น่าสนใจล่ะ มันน่าสนใจดีทำไมไม่น่าสนใจ อันนี้ก็จะเป็นอีกเออเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยเอาไปใช้กับอันนี้ได้นะ เนี่ย เอามาใช้กับใบนี้ได้นะเว้ย เพราะว่ามันเป็นการ์ดสอง stage ไง เนี่ยใบเนี้ย มันเป็นสอง stage ใช่ปะแล้วก็นี่ไง แล้วก็หาการ์ดสักใบหนึ่งมาทำให้แบบยืนรับ damage ได้ดีขึ้นใช่ไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมเราได้ละหนึ่ง deck นะฮะ <laughs> โอเคสามใบนี้เออเราพูดถึงไปแล้วเนาะเพราะว่ามีให้ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเปิดเดียลก้าหรือเพาเกียก็มีโอกาสที่จะเจอสามสหายพาฝันนี้ได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้การ์ดที่เราไม่คิดว่าจะมา เพราะว่าตอนแรกอะผมคิดว่าน่าจะไปอยู่ใน mini booster pack นั่นก็คือจิราติน่าแต่ก็ไม่แน่หรอกจิราติน่าเอ่ออาจจะมีแบบเวอร์ชัน อี เอ็กซ์ ในซองแบบ mini booster pack ก็ได้นะออกไหมเออนะฮะจิราติน่านะครับมีพลังชีวิต หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ability ก็คือเอ่อถ้าเราทำการติด energy นะครับ ไม่ว่าธาตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าธาตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอ่อจะทำให้เอ่อจิราติน่าจากเดิมที่มีค่า retreat นะครับ เป็นจำนวนเอ่อสาม energy นะครับ ก็จะ retreat ฟรีไปเลยนะครับ เออ ก็จะ retreat ฟรีไปเลย แล้วก็ถ้าติด สาม energy นะครับ ก็จะทำ damage เจ็ดสิบ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าโดยปกติถ้าเราติด สาม Energy อย่างปูคูลินเนี่ย มันตี แปดสิบ แล้วก็มีสถานะผิดปกติด้วยใช่ไหมล่ะ หรืออย่างฟรีเซอร์นะครับ ติด สาม Energy ก็ตี แปดสิบ แล้วก็มีความสามารถในการตีกระจายด้วยอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ย damage น้อยกว่าก็คือ เจ็ดสิบ แล้วก็ไม่ได้มีความสามารถอื่นๆที่น่าสนใจเลย แต่ว่าหลักๆก็นั่นแหละนะครับ เอามายืนรับ damage ช่วงต้นเกมก็ได้ แล้วก็ เอ่อถ้าจะติด Energy ให้ก็สามารถแบบขึ้นตีแล้วก็ถอยกลับแบบฟรีๆได้ด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าคิดว่าถ้ามีเวอร์ชัน อี เอ็กซ์ มาก็น่าจะอัปเกรดความสามารถให้น่าสนใจกว่านี้นะครับเออส่วนการ์ดใบสุดท้ายนะครับ ส่วนการ์ดใบสุดท้ายของพลังจิตก็คือเอ่อเคลเซเรียนะครับ การ์ดใบนี้มีพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ หน่วยนะฮะ แล้วก็ใช้ สอง Energy ครับ ในการใช้เอ่อ Moonlight Gaze นะครับ ที่จะสร้างความเสียหายเป็นจำนวน ห้าสิบ นะฮะ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต ยี่สิบ นะครับ ให้กับให้กับตัวเองนะครับ นั่นหมายความว่าช่วงต้นเกมอ่ะ ถ้าเราใช้การ์ดใบนี้ก็จะสามารถยืนรับ damage ได้ดีขึ้น ไปพร้อมๆกับการสร้างความเสียหายด้วยนะครับ ก็สร้างความเสียหายไปด้วย heal ไปด้วย แต่ว่าพอเข้าสู่ช่วงกลางเกม late game ก็อาจจะยืนไม่ไหวแล้ว เพราะด้วยความที่มีพลังชีวิตแค่ หนึ่งร้อยสิบ เนาะนะฮะ มีโอกาสที่จะถูก one hit สูงมาก แต่ว่าจริงๆเคลซิเลียเนี่ยเราเห็นการ์ด อี เอ็กซ์ แล้วแหละ ที่จะตามมาทีหลังในในใน promo นะครับ ก็มีพลังชีวิตเยอะขึ้นนะครับ สร้างความเสียหายแรงขึ้น แล้วก็ความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเป็นเวอร์ชัน อี เอ็กซ์ เนี่ย ในทุกครั้งที่ทำการติด Energy ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้ แต่นั่นแหละสุดท้าย มันก็ยังไม่ได้มากพอกับการที่ กับการที่จะทำให้สามารถยืนรับ damage ในช่วงกลางถึง late game ได้อยู่ดีนะสำหรับผมอะ่ะเพราะด้วยความที่นอกเหนือจากฟูดินอะล่าสุดมันก็ยังมีการ์ดใบใหม่ที่ยิ่งศัตรูมี Energy มากเท่าไหร่ก็ยิ่งโดน damage แรงขึ้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเครซิเลียเนี่ยก็อาจจะเป็นอาหารอันโอชะของการ์ดเหล่านั้นก็เป็นได้นะครับ แต่ถามว่าเอามายืนรับ damage ในช่วงต้นเกมดีไหมแน่นอนแหละว่ามันก็ต้องดีอย่างแน่นอนนะครับเออไม่ว่าจะเป็นเอ่อเครซิเลียธรรมดาหรือว่าเครซิเลีย อี เอ็กซ์ ก็ตามทีเออและนี่ก็เป็นการ์ดประเภทพลังจิตทั้งหมดนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีการ์ดที่สามารถแบบว่าพอจะเป็น Aggro Deck ทำ damage ได้ดีช่วงต้นเกมได้อยู่นะครับ จากการมาของ อี เอ็กซ์ ใบใหม่นะฮะ แล้วก็มีการ์ดที่ช่วยสามารถแบบยืนรับ damage นะครับรับ damage แทนการ์ดที่อยู่บน Active Zone ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจครับ แล้วก็มีโทเกคิสนะครับ ที่เป็นการ์ดที่เรียกได้ว่ามี damage ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เออ อันนี้ก็น่าจะเป็น deck ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม เออ ไม่น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับ deck มิวทูนะครับ ส่วน ส่วน deck มิวทูผมว่าปัจจุบันน่ะ มันก็ค่อนข้างลงตัวอยู่แล้วเนาะนะฮะ แต่ว่าการมาของ deck ใหม่ๆ อาจจะไม่ได้มีการ์ด Pokemon ใบไหนที่จะเอาไปเติม deck นั้นได้ แต่ว่าก็พวก Held Item หรืออะไรต่างๆอ่ะ ก็น่าจะทำให้ deck มิวทูแบบเก่งขึ้นเหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นเลย ที่เหลือก็จะเป็นแบบ deck ใหม่ทั้งหมดแหละนะฮะ อืม